คือเก่าแล้วครับวันนี้ครับ หาปลาก็พอจอยคือเก่าครับ ใส่มองสงครามครับ
เอาเนาะเจ้าของมัน
โอ้ย
อ่าเล่นไฟ
เลียนไฟ ทุ่มสงครามสดๆครับ พอดีไม่เห็นเหอะกลางน้ำก็เลย ล่อง ไล่เบิงโอ้ พอได้อยากได้กินนี่แหละครับ
ปลาโดปลาโดก็ได้
ไปดูได้ปะ
ปลาโดพูดอ่ะ
ว้าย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  มันหมานแต่บัดนี้ เฮ็ดเป็นเลนๆเนาะเฮ็ดเลนๆหัวหัวไปเนาะ พอได้กินอยู่
ไปเล่นไฟ
บ่เซียนเพิ่นลงมาเหรอ หากินจังซี่บ่
เอาไปบ่ล่างปลาโด เอาไปปล่อยบ่
ไปปล่อยใส่
ปล่อยสา
ปล่อยสายมันกินปลาบ่ ขั้นสม
เอาปล่อยสาพ่อญี่ปุ่นบ่
โอ้
ปลาโดพูดอ่ะ
ไปหา ขั้นสมต้มนะ นี่แหละครับวิถีชาวบ้านเฮา ก็ได้อยากได้กินห้วยเป็นปุ่มเลยบ่น่ะ โอ้ย โอ้หมานหมานครับมื้อนี้ครับโอ้ยปลาเลี้ยนไฟอย่างเดียวเลย โอ้เห็ดสมแซ่บเด้อเข้าบาเด้อหนานี่เด้อ มันมันเนาะ หน้าหนาวเนาะ
หัวกลางน้ำ
โอ้หน้าหนาวปีนี้ นะครับบรรยากาศคือเก่าครับ ตอนเข้ามา มาตะกี้น้ำมันขึ้นเนาะคุณอยู่ปลายไผ่ น้ำมันลดครับ แต่ว่าหนาวเด้อ บอกได้คำเดียวว่าหนาวครับ เย็นใจจ้อยพุ่นละ โอ้
พุ่มนี้เป็นสิบพุ่มนี้
โอ้หมันจังซั่นละ ตัวบ่ใหญ่แห้งครับแต่ก็พอได้อยากได้กินอยู่
โอ้ยจังไหนมันสิปลดแล้วฝรั่งบัดนี้
โอ้ยปวดมันแล้วตัว มองเพิ่นสละจักตาสองตาก็ได้ดอกบ่เป็นหยัง เจ้าของเพิ่นบ่มานำดอก ไทยทั้งโคกครับเนี่ยบ่ได้ลงน้ำ บ่ขึ้นเรือไปน้ำเพิ่นครับ หนาว ตากแดด เออเมื่อนั้นหากิน ทั้งโคกแล้วก็มาหากินแถวสงครามครับ แม่เฒ่าเพิ่นว่า ป่าสงครามแซ่บเพิ่นเลยว่าให้ลงมาครับ เห็นแต่เซียนเพิ่นแล้วหาอยู่ เฮาก็หาพอได้กินเนาะเฮาบ่หาขายนำเพิ่นดอกเนาะ ว่าแม่นงานเข้าข่อยแล้วบ่นะ จั่งใดก็ฝากติดตามไว้นะครับเด้อ เพจเขยบึงกาฬ คือเก่าละว้ายปล่อยพร้อมก็มีบัดนี้
บ่มันนั่นมันดอนนึง
เพจบึงกาฬคือเก่าแล้วครับ ติดตามมันนะครับเด้อ นี่ปีนี้
ตั้งมือหนาเขามาฟันลงอีกบ่
แล้ว
เอายับลงมานี่
ขึ้นไปหาของเฮาแล้ว
ไม่หอเนาะ
แค่นี้นะครับเด้อติดตามกันเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ไปหอ